สวัสดีเพื่อนๆผู้ติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับ วันนี้จะพามาดู กระทุ่มสามใบนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆคงเคยเห็นกระท่อมยอดสามใบมาเยอะแล้ว วันนี้ผมขอพามาดู กระทุ่มบ้างนะครับ
มานี่ล้างเดี๋ยวเก็บล้างแล้วเดี๋ยว
นี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆ
ถ้วยเลยนี่ให้มันกิน
นี่ครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ สามใบ นี่ครับหนึ่งสองสาม อันที่แตกใหม่นี่ก็มี อันที่แตกใหม่มีสองใบนะครับเพื่อนๆสองใบ ดูชั้นล่าง ชั้นล่างก็สามใบนะครับ นี่ครับกระทุ่มยอดสาม แต่ข้างบนนี่มัน กลายเป็นสองใบไปแล้วครับ ปกติเขาจะมียอดแค่สองใบแบบนี้นะครับเพื่อนๆ มันเป็นความผิดปกติของ ต้นไม้นั่นเองครับเพื่อนๆ ยอดปกติเขาก็สองใบหมด แต่อันนี้สามใบ ไออันเล็กข้างล่างนี่ก็สามใบนะครับ แต่ว่ามันหลุดไปใบหนึ่งแล้ว อันเนี้ยอันเนี้ยชั้นเนี้ยครับ ดู ไอ ปีพนมเขาก็เป็นสามแฉกนะครับเพื่อนๆนี่ครับหนึ่งสองสามสามข้างครับ เนี่ย แล้วก็มีข้างนี้อันหนึ่ง ข้างล่างนี่ก็เหมือนกันครับแต่ใบข้างนี้มันหลุดไปแล้ว แต่ใบบนเนี่ยสิ ใบบน ไอ้ พนมมันก็สามนะครับ กีบมันอะ แต่ใบมีแค่สองใบ ก็โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ครับ ไม่มีอะไรมาก